ใครที่ไม่ได้ไป B-Day นะคะ เดี๋ยวเรามา B-Day ด้วยกันที่นี่ บี ไฟว์ พอดีเลย หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่ดู ก็คงเปรียบได้ดังฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่หอมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคงค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ต้องขออภัยเสียงสูงด้วยนะคะ เสียงสูงหนีไปเที่ยวแล้วนะคะเขาจะกลับมา เมื่อวันที่ต้องเจ็บช้ำใจแบกความผิดหวังจนใจ มันรับไม่ทัน เป็นธรรมดาที่เราต้องไว้วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่หอมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดูช่วยได้ไหมจ๊ะจนเวลาที่ เอ้ยอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างฟังนี้ด้วยเมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคงค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ เอ้ยอย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้าไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามันเป็นวันสุดท้ายน้ำตาที่ไหลย่อมมีวันจางหายหากไม่รู้สึกเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ In sunshine, yeah. When it's beautiful, Oh, in sunshine อันนี้เดี๋ยวเราเบาลงให้เขาช่วยร้องมา อดทนเวลาที่ ว่าไงจ๊ะยัง มันสูงจังเลยค่ะ ถูกไหมคะ เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คง ขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วย เอ้ยอดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง 'Cause I believe in sunshine อดทนเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ Hey, yeah, hey, when it's beautiful, oh, in sunshine. Oh. ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ช่วยกันร้อง โอ้แบบนี้เสียงก็เซ็กซี่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย จากใสๆมาเป็นแหบแหบเสน่ห์ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆนะคะ จากมหิดลด้วยนะคะ น้องๆเป็นดนตรีบำบัดใช่ไหมคะ อ่า เป็นปริญญาโทใช่ไหมคะอ่า นะคะบำบัดพี่ด้วย ช่วงนี้เจอเคสหนักเยอะ <laughs> อ่ะมีอีกเพลงหนึ่งค่ะ เผื่อใครจะมีเวลาแวบไปพักผ่อนข้างนอกแป๊บหนึ่งก่อนที่จะอย่าลืมนะคะ เรามีสอง session นะคะ อย่าเพิ่งหนีกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับศิลปะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อ่ะ อีกเพลงหนึ่งค่ะ วันนี้ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงนุลาเลย อันนี้นุลาตัวปลอมนะคะ เสียงใหญ่มาก แต่เราเชื่อว่าคนที่ชอบเบเกอรี่เหมือนกันต้องชอบเพลงนี้มากนะคะ มอบให้อาจารย์ของเราด้วย อาจารย์ของเราชอบเพลงนี้มาก รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไร รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนฉันได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆ ไม่คิดว่าฉันจะมีวันนี้ได้ ว่าไงจ๊ะ เธอทั้งนั้ นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนฉันได้เจอเธอ โอ้ขอบคุณ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก ขอบคุณพี่ๆนะคะที่แวะฟังเพลงกันก่อนนะคะ Yeah, yeah, oh, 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 hey, จำเนื้อท่อนต่อไปได้ไหมจ๊ะ ช่วยกันร้องได้ไหมคะ รู้ไหมว่า และรู้ไหมว่า รู้ไหมว่าทำไมยิ้มล่ะคะจำไม่ได้ เอามาอีกทีรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ นั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหรเธอต้องนอนที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำจนฉันได้เจอเธอ ท่อนนี้จำเนื้อได้ไหมคะ โอ้ขอบคุณ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เอ้ยขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก โซโล่ไหม One two three Yeah, yeah, oh, oh, oh. เธอสุดที่รั ขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ขออภัยเสียงแตกพร่าด้วย พอดีเพิ่งแตกสาวนะคะ ขออภัยด้วยที่วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงลุลานะ ถ้าอยากฟังเพลงลุลาก็รบกวนกดไปที่ YouTube นะคะ Spotify <laughs> เพื่อเพิ่มยอดวิว ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ดูด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัย ส่วนใครรออีกสอง session นะคะ อย่าเพิ่งไปไหน วันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็เสียงปรบมือให้น้องที่มหิดลด้วยนะคะ จริงๆเป็นคณะดุริยางคศิลป์ใช่ไหมคะ เอกจิตดนตรีบำบัดใช่ไหมคะ โอเค เราเข้าใจกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ